กิจกรรมเครือข่ายบริการธุรกิจอุตสาหกรรม RISMEP ภายใต้โครงการการพัฒนาระบบส่งเสริม เอส เอ็ม อี โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม ให้บริการแนะนำและให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานซึ่งเป็นสมาชิกเครือข่าย เพื่อให้ผู้ประกอบการได้รับบริการที่ครบถ้วนและตรงกับความต้องการ เพื่อการพัฒนาด้านธุรกิจโดยผ่านการวิเคราะห์ปัญหา วิเคราะห์ความต้องการร่วมกัน วางแผน และลงมือปฏิบัติ เพื่อการพัฒนาให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี
หอมพันลี้จะมีเผือกหอมกรอบค่ะ มีกล้วยหอมกรอบ แล้วก็มีมันที่กำลังจะตามมาเป็นตัวที่สาม ความหอม ความกรอบ นุ่ม เบาของเผือกที่มันอร่อยมากค่ะ ชื่อวลีรักษ์เจริญเสียงค่ะ ชื่อเล่นเชอรี่ เป็นเจ้าของแบรนด์หอมพันลี้บายคุณเชอ อยู่ที่ตำบลหัวดง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตรค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำขนมไทยเนาะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่คนนั้นกินก็ว่าอร่อย คนนี้กินก็ว่าอร่อย เราก็เลย เออ เราลองทำดูเผื่อมันเป็นรายได้ของเราค่ะ แล้วก็มีคนแนะนำว่า เออ ไปที่อุตสาหกรรมสิ ลองเข้าไป แล้วก็เดินเข้าไปเลยค่ะ ก็เป็นเผือกกรอบใส่ถุงซิปสีทองทองค่ะ แล้วก็ถือไปให้เขาดู เนี่ยเรามีอันเนี้ยเราทำกันแล้วก็มันอร่อย เราอยากรู้ว่าเราขายยังไงมันถึงจะไปถึงคนกิน ทางอุตสาหกรรมก็ให้เราเข้าไปในเพจของอุตสาหกรรม ก็จะมีให้การอบรมที่นั่นที่นี่มีโครงการนู่นนี่เยอะแยะเลยค่ะ ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สามเนี่ยเขามีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายที่จะให้เราไปเทสดูค่ะ วันนั้นเราไปคลินิกค่ะ ของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สาม ก็นัดผู้ประกอบการไปเจอกับกลุ่มต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เราไปเจอเกษตรจังหวัด เขาก็ให้คำแนะนำว่าเกษตรกรรายไหนที่ปลูกเผือกอยู่ในพื้นที่เราบ้าง เราก็ได้ไปคอนแทคกับเขา คือต้นทุนเราก็ถูกลง เพราะว่าเราคุยกับเจ้าของสวนโดยตรงค่ะ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สาม ก็เบื้องต้นก็คือจะเป็นสติกเกอร์ที่ทางศูนย์ออกแบบให้ แล้วก็ผลิตให้ในราคาต้นทุนที่ถูกกว่าท้องตลาดค่ะ เขาให้เครื่องสลัดน้ำมันมาอีกค่ะ เครื่องสลัดน้ำมันเนี่ยช่วยมาก เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราต้องซับน้ำมันที่เป็นต้นทุนเขาเยอะมากค่ะ ซับสองคืน แล้วถึงจะเอาขายที่ตลาดค่ะ แต่ว่าพอไปเข้าโครงการกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สามเนี่ย เขาก็ให้เครื่องสลัดน้ำมันมา เพื่อช่วยลดระยะเวลาในการทำค่ะ เข้าไปที่ พัฒนาชุมชนอำเภอ เพื่อเอาสินค้าเราไปขอจดทะเบียนโอท็อปจากนั้นก็เข้าไปที่สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรค่ะ ไปขอคำปรึกษาเรื่องการผลิตเพื่อให้ได้อย.มาเพื่อให้สินค้าเรากระจายไปได้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ได้เยอะมากค่ะจากโครงการ RISMEP เราได้ไปเจอเครือข่ายได้ไปเจอเพื่อน แล้วได้ไปรู้จักกับหน่วยงานราชการต่างๆ บางคนเราก็ไม่เคยรู้ว่าเขาให้โอกาสอะไรกับเรานะคะวันนั้นเราไปเจอเราก็ได้โอกาสที่จะรู้จักกับคนหลายคนเลยค่ะ หน่วยงานหลายหน่วยงานค่ะ ผู้ประกอบการเพื่อนๆคนอื่นที่อยากจะเข้าโครงการ RISMEP ก็ให้เดินเข้าไปที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม ของจังหวัดพิจิตรเลย เรามีสินค้าเราก็ถือไปให้เขาเลยค่ะ ว่าเราอยากเข้าโครงการด้วย เราอยากพัฒนาของเราในด้านไหนๆ เราเดินเข้าไปปรึกษาเขาได้เลยค่ะ ที่นั่นมีแต่คนใจดี แล้วก็ให้โอกาสเยอะเลยค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ มีแต่ประโยชน์ที่ได้รับค่ะ ขอบคุณโครงการ RISMEP นะคะ ของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้กับผู้ประกอบการอย่างเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ